วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมออกจากบ้านตั้งแต่เช้าไปดูสภาพน้ำตามหมู่บ้านต่างๆที่อาศัยอยู่บริเวณท้ายลำน้ำพองก็พบว่ามีน้ำเอ่อท่วม อย่างที่เห็นนี้คือที่บ้านกุดพังเครือ ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ชาวบ้านก็ยังคงต้องช่วยกันนำเอาเครื่องสูบน้ำมาติดตั้งเพื่อสูบน้ำที่ไหลผ่านบริเวณหน้าวัดอุทัยวรารามออก เพื่อไม่ให้น้ำได้ไหลเข้าไปในบริเวณวัดและท่วมกุฏินะครับ ส่วนนี้คือโรงเรียนลำน้ำพอง ซึ่งน้ำก็ท่วมเหมือนกันครับติดต่อกันมาเกือบจะสามอาทิตย์แล้ว ต้องสั่งปิดให้มีการเรียนการสอนแบบออนไลน์แทน จากนั้นผมไปที่บ้านท่ามะเดื่อหมู่เจ็ด ตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพองเช่นเดียวกันครับ นี่ครับชาวบ้านจะไปทำบุญที่วัดก็ต้องเดินลุยน้ำครับ ไปมาลำบากครับ ช่วงนี้พี่น้องบ้านเราก็ต้องอดทนสักหน่อย ต้องเดินลุยน้ำครับชาวบ้านท่ามะเดื่อ พร้อมกับนำเอาถุงเอาถุงปุ๋ย ถุงพลาสติกครับมากรอกทรายมาบรรจุทราย เพื่อไว้ไปกั้นที่บริเวณหน้าบ้าน ซึ่งทรายนี่ทางผู้นำหมู่บ้านเป็นคนนำมากองไว้ ตามจุดต่างๆ ให้ชาวบ้านนำถุงมาเอง นี่ครับบรรยากาศในช่วงน้ำท่วม หลายหมู่บ้านครับที่อยู่ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ท้ายลำน้ำพอง นี่ครับสภาพท้องทุ่งนาน้ำท่วมครับ ยังอยู่ในพื้นที่ตำบลท่ากระเสริมครับอำเภอน้ำพอง ปลาเล่นน้ำครับ นี่ครับต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินทางครับใจเขาใจเราครับ ไม่ต้องไปขับไวแล้วครับขับช้าๆก็ได้ น้ำก็เอ่อท่วมผิวทางเอ่อท่วมผิวถนนครับนี่ก็คือห้วยอีตือครับบ้านบึงเป่งตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง ทั้งสองฝั่งถนนเลยครับน้ำเอ่อท่วม บริเวณสะพานแห่งนี้เคย นำบิ๊กแบ็กหรือกระสอบทรายยักษ์มากั้นไว้แล้วเอาไม่อยู่แล้วครับ ปีนี้หนักจริงๆครับปีนี้หนักจริงๆเห็นใจครับ พี่น้อง ผู้ที่ทำไร่ทำนา นาข้าวลงทุนไปไม่รู้เท่าไหร่ครับ น้ำท่วมเสียหายหมดเลย พืชผลทางการเกษตรได้รับความเสียหายหมดเลยครับนี่เป็นสวนฝรั่ง บ้านผมเอิ้นบักซีดาละ น้ำท่วมครับ ต้นกล้วยอย่างนี้ครับ ถ้าแช่น้ำนาน รากก็คงจะเน่าตายครับ อากาศในช่วงเช้าดีครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นรอยต่อระหว่างตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพอง กับอำเภอเมืองขอนแก่นที่เทศบาลตำบลหนองตูมครับ การเดินทางบริเวณตรงนี้ก็เป็นที่ลุ่มครับต้องใช้ความระมัดระวัง น้ำเอ่อท่วมผิวทางครับ นี่คือสภาพน้ำทั่วไป ในพื้นที่ อำเภอเมืองขอนแก่นบริเวณเทศบาลตำบลหนองตูม และตำบลท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น วันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ